โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher S2 อยู่กับผมครูต้วย 56 มม และนี่ก็เป็นการฝากขายรหัสอีกเช่นเคยครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะฝากขาย ID Free Fire รหัส Free Fire ก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับนะมีอัตราค่าบริการค่าฝากเพียงแค่ 10% ของราคาที่จะขายเท่านั้นครับ 10% เพียงแค่คุณนะครับนำราคาที่คุณจะขายตั้งราคาที่คุณอยากจะขายในใจเลยครับคุณอยากจะฝากเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นร้อย ก็ได้เหมือนกันครับเพียงแค่คุณโอนเงินค่าฝากเพียงแค่ 10% ของราคาที่คุณอยากจะฝากขายครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับนะถ้าใครอยากฝากขายเตรียมเงินค่าฝากไว้ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อฝากขายแล้วนะครับอยากต้องการยกเลิกการฝากขายนะครับจะไม่ได้เงินคืนทุกกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะทำคลิปแล้วหรือไม่ทำคลิปนะครับหรือว่าคุณเอาไปทำติดยืนยันหรือว่าคุณโดนแฮ็กโดนเกลียนมานะครับหรือว่า ID เข้าไม่ได้นะครับนะจะไม่ได้เงินคืนทุกกรณีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะฝากขายนะครับคิดดีๆก่อนโอนเงินค่าฝากนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อรหัส Free Fire นะครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับอันดับแรกเนี่ยนะครับนะให้คุณดูที่รหัสสินค้านะครับนะว่ามันรหัสสินค้าอะไรราคาเท่าไหร่เชื่อมอะไรนะครับเมื่อคุณถูกใจรหัสสินค้านั้นนะครับให้คุณเข้าไปดูที่ใต้ description ครับโดยกดตรงลูกศรนะครับมันก็จะมีข้อมูลเลื่อนลงมานะครับว่ามีกี่รหัสนะครับส่วนมาก1คลิปเนี่ยก็จะมีประมาณ 7-8 รหัสนะครับก็ดูว่ารหัสนั้นราคาเท่าไหร่นะครับมันยังอยู่หรือเปล่านะครับหรือว่ารหัสนั้นมันลดราคาแล้วหรือยังครับหรือว่ามันขายออกแล้วหรือเปล่านะครับนะก็สามารถทักเพจมาได้เลยครับถ้ามันยังอยู่นะครับทุกคนก็ลองกดเข้าไปดูใต้คลิป description ก่อนนะครับค่อยทักเพจมาแล้วก็เมื่อคุณถูกใจรหัสสินค้านี้นะครับคุณก็แคปหน้าจอมานะครับแล้วก็ส่งมาให้ดูครับว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อถามความแน่ใจอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับคนที่ถามมาว่ามีผ่อนมีจองไหมมีครับทุกคนครับอ่านกฎให้ดีนะครับการผ่อนการจองเนี่ยนะครับก็คือผ่อนครบถึงจะรับรหัสนะครับ1จ่ายค่าผ่อนหรือว่าจองเนี่ย100 บาทนะครับไม่รวมกับค่ารหัสครับ100 บาทนี้เป็นการเปิดบัญชีที่คุณอยากจะผ่อนอยากจะจองนั่นเองครับนะไม่รวมกับค่ารหัสอย่างเช่นรหัส 1,000 บาทเนี่ยคุณอยากจะผ่อนคุณก็โอนมา100 บาทก่อนนะครับแล้วคุณค่อยผ่อนให้ครบ 1,000 บาทครับ2ต่อไปนะครับผ่อนจองได้ไม่เกิน30 วันครับคุณอยากจะผ่อนเท่าไหร่ก็ได้วันละ1 บาท2 บาท3 บาทก็ได้ครับเพียงแค่อย่าเกิน30 วันนะครับ3เมื่อครบกำหนดสิ้นสุดวันผ่อนแล้วนะครับถ้าจ่ายไม่ครบก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับเมื่อครบ30 วันแล้วถ้าคุณยังผ่อนไม่ครบจ่ายไม่ครบเนี่ยเงินที่คุณโอนมาถือว่าสละสิทธิ์นะครับทางเราจะไม่ได้คืนเงินทุกกรณีนะครับ4ยกเลิกการผ่อนหรือว่ายกเลิกการจองหรือว่าเปลี่ยน ID ในการผ่อนการจองเนี่ยก็จะไม่ได้เงินคืนเช่นกันครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะผ่อนอยากจะจองรหัสสินค้าไหนคิดดีๆก่อน ผ่อนก่อนโอนเงินนั่นเองครับสำหรับใครที่สนใจปั๊ม rank Free Fire นะครับทางเพจของเราก็มีบริการปั๊ม rank ด้วยนะครับจะปั๊มตั้งแต่ rank Plat 1นะครับจนถึง rank แดง 3,200นะครับอัตราค่าบริการก็ที่ขึ้นอยู่ตามรูปนี้เลยครับถ้าใครสนใจก็ลองทักถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ต้องการเติมเพชร Free Fire นะครับทางเพจของเราก็มีบริการเติมเพชร Free Fire ครับอัตราค่าบริการก็ตามนี้เลยนะครับเพียงแค่ใช้ UID ในการเติมเท่านั้นนะครับนะทางเพจของเราจะใช้แค่ UID นะครับจะไม่มีการเติม Mail Pass นะครับเนื่องจากว่า Mail Pass เนี่ยมันราคาถูกก็จริงครับแต่ว่า มันเสี่ยงต่อการโดนเกลียนนั่นเองครับก็สามารถทักเพจมาเลยครับนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะเติมเพชร Free Fire ครับเพชรเข้าเร็วมากๆครับทุกคนครับถ้าผมอยู่หน้าคอมเนี่ยเพชรเข้าแบบไม่เกิน1นาทีอ่ะครับทุกคนก็ตามนั้นเลยนะครับก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับโอ้ยครับก็อยู่กับรหัสสินค้า 961 ในราคา 1,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวล 65 ไลค์2887 สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยนะครับนะ rank แดง 14 ดาวครับทุกคนครับ 44 rank แดง 14 ดาวไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครนะครับแฟชั่นตัวละครของเราโคโนซิโร่อโลกฮายาโตะอะไรต่างๆครบเซตครับไปดูกันที่แฟชั่นครับนี่เลยครับชุดเต่าตะหนุครับนะเต่าดำสวรรค์นั่นเองครับทุกคนครับในราคา 1,000 บาทบอกเลยว่าตึงๆแรงๆกันแน่นอนครับหัวคงหัวขาวตัวนี้ก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะไปดูกันที่แฟชั่นครับมันจะเป็นแว่นตรงแว่นตานะครับผ้าปิดปงปิดปากแว่นตาใส่แล้วเท่ใส่แล้วแลแว่นตาพี่เบ้าของ นาคอมของเราก็มีมาเหมือนกันนะครับทุกคนมาดูที่แฟชั่นเสื้อผ้าครับ นี่เลยนะครับหน้าตาดงตาแดงเสื้อซีซั่น7ครับทุกคนครับหน้าเสื้อซีซั่น21บอกเลยว่าโคตรเท่ซีซั่น19ครับก็จัดไปครับทุกคนครับสำหรับใครที่สนใจนะครับนะก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับในราคา 1,000 บาท บอกว่า skin ปืนเนี่ยครบครันกันเลยทีเดียวนะครับ นะตอนนี้ก็เป็นเวลาเปิดกล้องนะครับนะก็อยากเปิดนะครับไม่อยากเปิดหลายคนเนี่ยคุณต้อยเป็นคนยังไงครับคุณต้อยเป็นยังไงนี่เลยนะครับนะกล้องแบบนี้เลยนะครับบัตรเพิ่มอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลของเราก็ตามนี้ครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงครับแต่ภาพไปที่เคลลี่เลยแล้วกันครับ นี่เลยนะครับตัวละครของผู้หญิงก็เคลลี่ก็ตึงๆแรงๆกันแน่นอนนะครับทุกคนครับนะแฟชั่นเสื้อผ้านะครับนะรองเท้าของเราก็ตามนี้ครับสำหรับใครอยากฝากขายนะครับนะฝากขายทำคลิปนะครับมีค่าฝากนะครับฝากขายทำคลิปลง YouTube แบบนี้นะครับนะมีค่าฝากเพียงแค่ 10% ครับนั่นเองครับนะไม่แพงครับเพียงแค่ 10% ถ้าคุณไม่อยากฝากขายแพงคุณก็ฝากขายแค่50 500ครับนะ500ค่าฝากก็50เองนะครับ แล้วคุณอยากฝากขายที่100ครับค่าฝากมีแค่10 บาทครับนะใครบอกค่าฝากแพงไม่มีแพงนั่นเองนะครับทุกคนครับนะไปดูกันที่คู่หูตัวละครครับนะไม่มีแพงแน่นอนครับ นี่เลยนะครับทุกคนครับนกฟินิกครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณอยากฝากขายแพงคุณก็ฝากขายถูกๆสิครับนะลองฝากขายสัก100ดินะครับค่าฝากแค่10 บาทนั่นเองครับ ไม่แพงครับทุกคนคอลเลกชันกระเป๋าท่าทางกระเป๋าดวงจ่องดวงใจยานพาหนะครับหรือว่าคุณอยากจะฝากขายลงคลิปครับลงรูปภาพหน้าเพจนะครับเพียงแค่50 บาททุก ID ครับ ID จะหมื่นจะแสนเท่าไหร่ก็ช่างครับนะถ้าฝากขายลงหน้าเพจนะครับนะฝากรูปภาพลงหน้าเพจแล้วก็จะแท็กชื่อคุณไปนะครับนะค่าฝากเพียงแค่50 บาทนั่นเองครับนะตามนี้ครับทุกคนครับ M14 skin ปืนของเราครับ M4 เป็นไง AK มังกรขาว M14 สกาครับสกาคิวปิดเลิฟนะมังกรขาว M14 กอซ่าฟาร์มา XM8 AN94 บอกเลยว่าตึงๆแรงๆกันแน่นอนครับ machine gun ของเราครับ ND ที่ UMP MP5 VTP 0 P90 ครับนะ 45 ทอมสัน skin นี้อัตราการยิงบอกเลยว่าลั่นเร็วโคตรๆถ้า 4v4 ใช้ตัวนี้แหละครับทุกคนครับนะ M1410 ครับ M1014 คา98 M82B พิสตันของเรานะครับทุกคนมาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลนะครับนะฟิตของเราไม่ได้หมัดจริงจังครับในราคา 1,000 บาทได้ขนาดนี้ก็ตัดสินใจเอาดูกันแล้วกันครับทุกคนระเบิดมือไอวอลอีกหนึ่งอันครับอาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้ในราคา 1,000 บาทถ้าใครสนใจก็ทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับหน้าสินค้า 962 ในราคา 1,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับมาด้วยเลเวล 54 ไลค์527 สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้เลยครับในราคา 1,000 บาทนั่นเองครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับแรงแดง 19 ดาวเป็นที่เรียบร้อยครับไม่ต้องไปปั๊มไม่เสียเวลาครับนะนี่เลยนะครับนะอโลกโมโคพาโลมาอะไรต่างๆหลายคนบอกว่าทำไมไม่ดูคิวเดสเนี่ยมันรีหรือมันก็รีครับทุกคนไม่ต้องดูหรอกคิวเดสอ่ะนะครับนะเพราะว่าเราไม่ใช่เราเล่นใช่ปะเราจะไปดูทำไมคิวเดสนะครับนะเล่นอ่อนๆเล่นไกลๆไปดูหาดูคิวตรงคิวเดสมันอยู่ที่ฝีมือของเราครับทุกคนท่าทางก็นี่เลยครับทุกคนครับนะเต่าดำสวรรค์อะไรต่างๆครับชุดนี้เป็นชุดที่เท่นะเอาจริงนะ ชุดเท่ชุดหนึ่งนะครับ ชุดฟรีแต่ว่าเท่นะครับทุกคนครับนะแฟชั่นตาดงตาแดงอะไรต่างๆสิทธิ์ขั้นสูงตึงๆเรียนแลครับนี่เลยนะครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นหน้าตากแว่นตรงแว่นตาครับนะแว่นพี่บ่าวของเราไปดูกันที่แฟชั่นครับนะตาดงตาแดงหรือว่าลายมังกรที่หน้าก็มีเหมือนกันครับนี่เลยครับเสื้อเพิงทมิฬชายที่บอกว่าไม่นำกลับมาขายแน่นอนครับหาซื้อไม่ได้แล้วนะครับนะเสื้อตัวนี้นะครับในราคาอันนี้เนี่ยประมาณ 1,000 เพชรนะครับ ก็ตามนี้เลยครับทุกคนครับในกางเกงปีกนกของเราก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับแฟชั่นของรองเท้าชุดเซ็ตของเรากล่องแพ็กเกจตัวละครบัตรเพิ่มอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลนะครับนะจัดไปครับทุกคนมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงกันบ้างครับตัวละครผู้หญิงก็มีให้เล่นมากมายหลายรูปแบบครับทุกคนครับนะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะครับนะเป็นไงชุดแบบคลื่นยักษ์ของเราเนี่ยเองครับผ้าปิดปงปิดปากแว่นตรงแว่นตาของผู้หญิงใส่ได้ทั้งชายและหญิงนะครับ นี่เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็จัดไปครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปดู skin ปืนกันนะครับนะในราคา 1,000 บาท แน่นอนครับทุกคนครับนะนี่เลย ต่อไปดูที่คู่หูตัวละครครับนะคู่หูของเราไม่ว่าจะเป็น เป็ดนั่นเองครับทุกคนครับโดนัลด์ดักครับทุกคนครับกับคอลเลกชันท่าทางไม่ว่าจะเป็นท่าทางก็เยอะท่าสวัสดีท่านั่งรถ ท่านั่งรถครับกระโดดขึ้นรถครับปักธงยังไม่ได้ปักธงล็อกอยู่นะครับเอาไปปลดล็อกเองเลยนะครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลกล่องดวงใจยานพาหนะ นี่เลยนะครับยานพาหนะของเราเป็นไง รถสกายวงสกายวิงแอร์บอร์ดร่มชูชีพภาพพื้นหลังรูปภาพตาของเรา ไปดูกันที่อาวุธปืนกันบ้างครับไม่ว่าจะเป็น M4 ท่าน2ครับ skin ปืนหลักพร้อมเล่นเลยนะ M4 ครับ AK มังกรเลเวล2ครับขนาด AK ก็เลเวล ก็บอกละ500แล้วนะครับทุกคนครับ M14 ครับหน้าสกาของเราเป็นไงสกาวาลีฟาร์มาร์ทครับทุกคนครับ XM8AN 94ครับ SKS นี่เลยนะครับนะ M60 UMP MP5 VTP40 P90 ครับนะ MP40 Level 3 The Cobra ครับถือหน้าล็อบบี้กันได้เลยนะครับทุกคนครับนะ G15 Thompson ของเราก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อย shotgun ครับลูกซองตัวนี้เลยนะครับนะเขาเรียกว่าลูกซองDead RE 25 วันแล้วก็ลูกซอง Apocalyptic อะไรวะ Apocalyptic Dark นะครับนะนี่เลยนะครับ damage แล้วก็ magazine ครับสำหรับอันนี้อีก 1 วันก็จะหมดอายุแล้วนะครับนะ pistol ของเรามาลีกระทะมีตัวตัดไม้เบสบอลครับทุกคนฟิตของเราระเบิดมืออีก 8 รูปแบบนะครับนะไอซ์บอลอีก 3 อันอาร์เธอร์ของเราก็ตามนี้ในราคา 1,000 บาท ถ้าใครสนใจอยากจะนำไปปั้นใหม่ทักเพจมาได้เลยครับ 1,000 บาทเท่านั้นเอง โอเคครับอยู่กับหน้าสินค้า 963 ในราคา 1,500 บาท เชื่อม Facebook นะครับนะ 1,500 บาท เชื่อม Facebook ของเราครับมาด้วยนี่เลยนะครับนะเขาเรียกว่าอะไรวะเลเวล 55 ไลท์862 สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับ rank ของเรานี่เลยนะครับทุกคนครับนะเป็นไง เขาเรียกว่าอะไรนะ เสื้อ season ครับทุกคนครับเสื้อลายไฟที่บอกว่าหายากนะเสื้อลายไฟนะครับ หน้ากากดำหัวแมลงสาบแล้วก็หมัดมังกรครับ 1,500 บาทถ้าใครสนใจก็ทักเพจมาได้เลยนะครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับตัวละครวูฟฟ่าโคโนอันโลคฮายาโตะครบเซตเลยครับตัวละครหลักตึงๆแรงๆกันเลยทีเดียวไปดูกันที่แฟชั่นครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นหัวขาวชุดเต่าเห็นปะหัว CR7 ครับทุกคนครับนี่เลยนะครับเอาโคตรตึงโคตรแรงนะครับนะถือว่าของ มีจำนวนจำกัดครับมีให้เล่นและมากมายหลายรูปแบบครับทุกคนครับนี่เลยครับหน้ากากดงหน้ากากดำแฟชั่นสายตาดงตาแดงของเรามาดูกันที่แฟชั่นเสื้อครับนี่เลยนะครับนะเสื้อแรงครับทุกคนครับชุดมังกรเป็นไงมังกรก็มีนะครับทุกคนครับนี่เป็นไงเสื้อซีซั่น2ซีซั่น3ครับก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยครับยากุซงยากุซ่าแล้วก็นี่เสื้อแบ็คโอโคนิก้าไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังกลับมาขายป่ะทุกคนป่ะเสื้อแบ็คโอโคนิก้าเนี่ยกลับมาขายตลอดใช่ป่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขากลับมาขายตลอดหรือเปล่านะครับนะนี่เลยครับนะรองเท้าครับ รองเท้าแตะนะครับสำหรับใครที่ชอบฉายรองเท้าแตะสายรองเท้าแตะนะครับบัตรเพิ่มแพ็กเกจนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับนะเปิดกันที่เรียบร้อยครับทุกคนอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลของเราก็ตามนี้กันเลยทีเดียวนี่เลยนะครับนะที่เขาบอกว่า น่าจะแบบเสื้อบัคข้ามมีแล้วนะครับนะดูที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงครับหัวของผู้หญิงก็มีมาให้เหมือนกันครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับหัวของเซลเวตครับทุกคนเซลฟ์นั่นเองนะครับทุกคนครับนะไปดูที่แฟชั่นแว่นตรงแว่นตาซูเหมยฟางสกาเลตเฟมของเราโอ้โหนมเด้งดึงๆเลยนะครับ นี่เลยครับแฟชั่นเสื้อผ้าของเราสายให้ลงอะไรเนี่ยไม่ควรพลาดครับ ก็จัดไปนะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับทุกคนครับมาดูกันที่รองเท้าของเราไม่ว่าจะเป็นในโตรันนิ่งครับมีหางด้วยนะครับทุกคนนะเห็นปะดูที่ร้านค้าครับว่ามันจะมีปะ ชุดนั้นใช่ปะมันอยู่เป็นกล่องใช่ปะ กล่อง หรือว่าเขาออกไปแล้วใช่ปะทุกคนปะเสื้อแบ็คโอโคนิก้าแสดงว่า น่าจะเอาออกไปแล้วนะ ใช่ไหม น่าจะเอาออกไปแล้วครับเพราะว่าเราไม่รู้ไงเนี่ยเห็นปะอย่างเช่นอย่างเงี้ยมันไม่มีบอกว่ามันถึงวันที่เท่าไหร่เนาะ นะครับน่าจะออกไปแล้วนะครับ สำหรับใครที่ไม่แลกก็เสียใจด้วยนะครับทุกคนครับก็ตามนี้ครับมาดูกันที่คู่หูตัวละครครับ นี่เลยนะครับทุกคนครับนกฟินิกครับเลเวล7กันเลยทีเดียวคอลเลกชันท่าทางครับไม่ว่าจะเป็นท่าโจ้ท่าเยอะแยะมากมายนี่เป็นไงแมคคาเรนครับทุกคนโดดขึ้นเท่ๆแรงๆกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับปักธงก็มีครับนี่เลยนะครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแรงกล่องดวงใจยานพาหนะ แอร์บอร์ดร่มชูชีพของเรานะครับภาพพื้นหลังรูปภาพตา นี่เลยนะครับไปดูที่อาวุธปืนกันบ้างว่าจะได้อะไรบ้างครับ 1,500 บาทมี A4 ครับทุกคนครับ M4 AK มังกรฟ้ามังกรขาวเป็นไงเลเวล2ครับแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ 1,500 บาทสกาคิวปิดเลิฟพร้อมเล่นน่ะ XM8 นะครับทุกคนครับนะ N94 ของเราลั่นทรงลั่น2อุ้ย skin นี้ก็มีนะแสดงว่าเปิดตู้ได้นะครับนะ N94 ของเรามาดูที่ SKS ครับทุกคนครับนะ M60 นั่นเองครับ นี่ UMP นะครับทุกคน MP5 ครับเลือกใช้กันได้เลยครับ P90 ครับ MP40 เป็นไง P90 ครับทำสัน shotgun ของเราก็นี่เลยครับ sniper pistol ของเรามาลีกระทะมีดหัวตัดไม้เบสบอลเป็นไงคาตานะก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยไม้เบสบอลของเราครับทุกคนครับฟิตของเรามันนี่คาตานะถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับนะถือหน้าล็อบบี้คาตานะน้ำครับฟิตของเรามาได้หมัดทะลวงสวรรค์ระเบิดมืออีก5รูปแบบไอวอลอีก3อันอาร์เธอร์ของเรามาด้วย M19 ในราคา 1,500 บาทถ้าใครสนใจก็ทักเพจมาได้เลยนะครับ โอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 964 ในราคา 2,000 บาทนี้เชื่อม Google นะครับนะเชื่อม Google ถ้าใครซื้อไปเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวเราจะแนะนำนะครับให้เฟซเจ้าของรหัสไปนะครับนะให้เฟซเจ้าของรหัสไปคุยกันนั่นเองครับนะนี่เลยครับมาดูด้วยเลเวล50ไลค์474ครับทุกคนครับนะสิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้แรงเป็นที่เรียบร้อยครับไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของเราครับนะโคโนอโลกไฮโตะอะไรต่างครบเซตครับ นี่เลยครับมาโลของเราครับมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมครับหนวดคงหนวดขาวครับผมขาวของเราก็ชุดโอ้โหตึงๆแรงๆเป็นไง ชุดเยอะอยู่นะครับทุกคนครับก็ตามนี้เลยครับ King Cross ของเราเป็นไงครับทุกคนครับไปดูกันที่แฟชั่นครับคาบุกงคาบุกิครับ นะชุดซีบ้าม้าลงม้าลายอะไรต่างๆนะครับโอ้ยก็ถือว่าตึงๆแรงๆเลยครับหน้ากากดงหน้ากากดำก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยมาดูกันที่แฟชั่นเสื้อครับทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชุดเต่าตะหนุเห็นปะ นะครับนะสายลงอะไรชุดดีเจชุดอะไรต่างๆครับทุกคนครับนะนี่เลยนะครับ สีบงสีบ้านะครับทุกคนครับในราคา 2,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถทักเพจมาเลยครับอันนี้เชื่อม Gmail นะครับเชื่อม Google นั่นเองเข้าทาง Google นะครับไม่ได้เข้าทางเฟซนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักเพจมาสอบถามเดี๋ยวให้เจ้าของ ID นะครับนะเดี๋ยวให้เฟซคุยกันสร้างกลุ่มคุยกันเลยนะครับอื่นๆครับมันจะเป็นลูกแก้วคริสตัลของเราก็ตามนี้กันเลยทีเดียวไปดูกันที่แฟชั่นตัวละครของผู้หญิงครับแต่ภาพไปที่เคลลี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับทุกคนครับ มาดูกันที่แฟชั่นแว่นตรงแว่นตาครับนะเคลลี่ของเราก็มีหน้ากากตัวนี้ด้วยนะครับนะใส่หน้ากากแล้วโคตรตลกอ่ะจริงๆมันต้องใส่ได้เฉพาะผู้ชายนะผู้หญิงใส่แล้วมันแบบน่ากลัวไปเลยนะครับนี่เลยนะครับทุกคนแฟชั่นของกางเกงรองเท้าครับสำหรับใครอยากฝากขายนะครับนะก็สามารถ ทักเพจมาได้เลยนะครับมีค่าฝากลงคลิปทำคลิปแบบนี้นะครับค่าฝากจะมี 10% นะครับแต่ถ้าคุณอยากค่าฝาก50 บาทเนี่ยค่าฝาก 10% ก็คือเอารหัสสินค้าเนี่ยไปหารด้วย10นะครับแต่ว่า ถ้าโพสต์ลงหน้าเพจนะครับผมจะโพสต์ลงหน้าเพจว่า ID ฝากขายก็จะมีแค่รูปนะครับจะไม่เข้า ID ก็ราคา 50 บาททุก ID นะครับทุกคนครับนะคอลเลกชันท่าทางก็ตามนี้เลยนะครับนะถ้าเป็นฝากแบบนั้นเนี่ยคุณจะต้องไปคุยกับเจ้าของ ID ที่ฝากผมก็จะให้ลิงก์ เฟซเขาไปคุยกันอยู่นะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับวินแอนชิลครับนะแมคคาเรนของเราก็ตามนี้กระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลครับ กระเป๋าสะพายก็เยอะนะ Volcanic Knight ของเราครับกล่องดวงใจยานพาหนะ airboard ร่มชูชีพภาพพื้นหลังนะครับทุกคนครับรูปภาพต่างก็ตามนี้มาดูที่อาวุธปืนกันบ้างครับ 2,000 บาทได้แล้วบ้าง M4 ครับ AK มังกรครับ นะเป็นไงเลเวล3มาเร็ว M14 สกาวารีกอซ่าฟามัส XM8N94 ปืนพลาสมากันระยะด้วยนะครับนะ SKS ของเราครับ M14 ครับ M214 ครับ MP5 เป็นไง ตึงๆแรงๆครับทุกคนครับ VSMP40 Level 2 ครับนะ The Cobra P90 Thompson Shotgun ของเราลูกซองสีเขียวครับแล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ 2,000 ผมว่าคุ้มนะครับนะแต่ว่าเชื่อม Gmail ก็ลองติดต่อลองสอบถามเขาดูนะครับว่าเปลี่ยนรหัสยังไงนะครับนะว่า Gmail เนี่ยผมเปลี่ยนรหัสไม่เป็นนะครับนะก็ตามนี้เลยนะครับ M1887 ครับลูกซอง d t แท็แค่ลูกซอง2กระบอกก็คุ้มแล้ว 2,000 บาทนะครับนะสไนเปอร์พิสตันของเรามาลีกระทะมีโทตัดมาเบสบอลคาตานะถึงหน้าล็อบบี้ฟิตของเรามาด้วยหมัด น้ำแข็งหมัดโอ้เกลฟิตครับระเบิดมืออีก10รูปแบบไอวอย9อันนะครับอาร์เธอร์ของเราก็มอเตอร์ M79 ในราคา 2,000 บาทถ้าใครสนใจก็ทักเพจมาได้เลยนะครับโอเคครับอยู่กับรหัสสินค้า 965 ในราคา 2,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับทุกคนครับนะ 2,000 บาทเชื่อม Facebook นะครับเชื่อม Facebook นะครับมันจะมีเชื่อม Facebook เชื่อม Google นะครับทุกคนในราคา 2,000 บาทมาด้วยเลเวล 65 ไลท์2721 สิทธิ์ขั้นสูงก็ตามนี้ครับแรงแดง 11 ดาวครับทุกคนครับนะนี่เลยครับแรงแพทของเรานะครับตามนี้ครับไปดูกันที่ครับนะชุดกางเกงพี่ตรงพี่ตูนครับทุกคนเสื้อสปอนเซอร์ของเรามาดูกันที่แฟชั่นตัวละครครับทอนโคโนบูฟ้าอโลกฮายาโตะอะไรต่างครบเซตกันเลยทีเดียวมาดูกันที่แฟชั่นตัวละครการแต่งตัวของเราครับ ก็จัดตามนี้กันเลยทีเดียวนะครับตึงๆแรงๆครับทุกคนครับหมวกของเราอ่ะใส่แบบอย่างกับไปเล่นสงกรานต์นะครับทาแป้งของเราขนาดนี้เลยนะครับนั่นหล่อๆเท่ๆเลยนะครับไม่จะเป็นชุดเซ็ตอะไรต่างๆชุดกางเกงขาวพี่ตูนครับก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะชุดเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนครับนี่สุนัขจิ้งจงจิ้งจอกของเราก็มีมาเหมือนกันครับสำหรับใครที่สายไฮไลท์นะบอกเลยห้ามพลาดครับทุกคนครับนะชุดหมีครับ หรือคนที่แฟชั่นเสื้อผ้ากันบ้างครับราคา 2,000 บาทนะครับนี่เลยนะครับนะเสื้อเพิงทมินครับเสื้อเพิงทมินก็มีมาให้เหมือนกันนะครับนะ เป็นไง เอซุดสุดเท่สุดแรงครับอันนี้เอซุด 12,000นะครับนะซื้อเติมโค้ดมานะครับเติมโค้ดมานะครับไม่ใช่ซื้อในร้านค้านะครับนี่เลยนะครับอาทิเวลากางเกงขาวครับกางเกงพี่ตูนสำหรับใครตามหากางเกงพี่ตูนนะเกงปีกนกก็มีมาให้เหมือนกันมาดูกันที่แฟชั่นรองเท้าของเราเราจะเป็นรองเท้าตรงรองเท้าแตะครับทุกคนครับตีนมงตีนหมีตีนหมีผู้หญิงมีนะครับทุกคนครับนะชุดเซ็ตกล่องแพ็กเกจตัวละครบัตรเพิ่มอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วคริสตัลนี่เลยบัตร EVO นะครับทุกคนครับบัตรสุ่มปืนครับก็มีเหมือนกันตีนหมีผู้หญิงมีนะตีนหมีผู้หญิงมีนะครับทุกคนครับนี่เลยนะครับนะหลายคนเนี่ยพี่ครับมีรองเท้าตีนหมีไหมมีครับทุกคนครับเนี่ยนี่เลยครับ ทรงผม RUK ครับเหลือแค่แว่นตรงแว่นตาครับนะอามงอมวยของเราก็มีมาให้เป็นที่เรียบร้อยมาดูกันที่แฟชั่นแว่นตรงแว่นตากันบ้างครับ นี่ซูเมฟางสกาเลตเฟมอันนี้เสื้อแรงแดงซีซั่น7กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนครับ ก็ตึงแหล่ๆนะครับทุกคนครับหนวดคงหนวดขาวแรงต่างมีครบเซตเลยนะครับนะแฟชั่นตาดงตาแดงครับเสื้อผงเสื้อผ้าหน้าผมสำหรับใครที่สนใจนะครับ 2,000 บาท skin ปืนหลักเนี่ยครบครันพร้อมเล่นเลยปืน EVO มีครบทุกปืนอ่ะปืน EVO อ่ะจริงๆนะปืน EVO ก็บอกว่า500แล้วนะครับนะแถมชุดเซตอะไรต่างๆมากมายครับทุกคนครับนี่เลยนะครับจัดไปครับทุกคนครับแฟชั่นรองเท้าตีนหมีครับนะไม่ต้องไปสุ่มให้เสียเวลานะครับตีนหมีเนี่ยนะครับนะมีมาให้ในราคาขนาดนี้แล้วนะครับทุกคนไปดูกันที่เขาเรียกว่าคู่หูตัวละครกันบ้างครับคู่หูของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนกครับทุกคนครับนะมนุษย์ต่างดาวครับนกฟินิกเลเวล7กันเลยทีเดียวครับสายไฮลงไฮไลท์เนี่ยชอบมากนะครับคอลเลกชันท่าทางไม่ว่าจะเป็นท่าตรงท่าทางอะไรต่างๆครบเซตครับท่าแมคคาเรนเป็นไง ตึงๆแรงๆกันแน่นอนนะครับทุกคนครับกระเป๋าสะพายสุดเท่สุดแลกล่องดวงใจยานพาหนะครับทุกคนนี่แมคคาเรนก็มีนะครับบอกเลยว่าเอาจริงนะ skin นี้รถ skin นี้นะครับ skin รถอันนี้เนี่ยแรงมากๆครับทุกคนครับนะคุณลองเอาขี่รถแข่งกันเลยนะครับนะใครมี skin นี้มันจะเร็วกว่าพวกนี้อ่ะจริงๆนะมีผลนะใช่ปะมันบวกความเร็วปะทุกคน ว่าแล้วทำไมมันบวกความเร็วเพราะว่าทุกคนว่าอยู่ทำไมมันรู้สึกเร็วนะครับเพราะว่ามันบวกความเร็วนั่นเองครับบอกเลยว่า แข่งกันเนี่ยไม่สู้รถคันนี้หรอกจริงๆนะครับนะใครมี skin แมคคาเรนนะเอาไปทำแบบกิจกรรมภารกิจใช่ปะที่สตรีมเมอร์เขาทำกันนะครับนะวันนี้เราจะมาเล่นแข่งรถกันนะครับนะใครถึงเส้นชัยก่อนเนี่ยบอกเลยว่ายิงไม่โดนอ่ะจริงๆนะครับนะคอลเลกชันท่าทางนะครับอาวุธปืนของเราครับมาดู M4 ครับ AK Level 4 ครับทุกคนครับนะนี่เลยครับถึงหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะครับ Level 4 เนี่ยผมตีไว้เลยนะครับนะอัพถึง Level 4 คุณจะต้องเติมเงินประมาณ500 บาทนะครับนะปืนก็500 บาทเติมอัพอีก500 บาทโอ้โหก็เป็น 1,000 ละจริงๆนะ M14 สกาไททันครับ อะไรนะสครีตไททันครับกอซ่าฟาร์มัส XM8 นะครับนะเป็นไงก็ตึงๆแรงๆนะครับ AN94 ของเราครับนะไม่ว่าจะเป็น damage ลั่น2 AUG ครับทุกคนนะครับ SKS ของเรา M29 M60 ครับ UMP MP5 เป็นไง UMP ครับ MP5 skin นี้ก็ 6,000 เพชรแล้วนะครับทุกคนครับคอบบ้าเลเวล3เป็นไงครับทุกคนครับ P90 ของเราทอมสันครับ shotgun ก็นี่เลยครับลูกซอง EVO ครับเอาไปอัพกันได้เลยครับนะของมันต้องมีนะครับที่จริงแล้วเนี่ยนะครับนะคือมันแบบมันก็ไม่ได้แบบดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าของมันต้องมีอ่ะนะครับ skin ปืนอื่นดีกว่าแต่ว่าของมันต้องมีเผื่อเราอยากอัพเอาท่าทางอย่างเงี้ยสายเปย์ครับนะในอนาคตนะครับสำหรับใครที่อยากอัพเอาท่าทางก็จัดไปครับ มีหัวตัดคาตานะ คือหน้าล็อบบี้ฟิตเนสสุดและฟิตของเราระเบิดมืออีก 13 รูปแบบไอวอล9อันอาร์เธอร์ของเรามาด้วย M19 ในราคา 2,000 บาท ถ้าใครสนใจก็ทักเพจมาได้เลยนะครับนะรอติดตามนะครับรอติดตามราคาที่ใต้ description เลยนะครับว่าราคาไหนมันลดแล้วมันก็จะกำกับไว้ว่าลดนะครับทุกคนครับสำหรับใครอยากผ่อนอยากจองเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น ID ไหนนะครับนะคุณลองไปย้อนดูต้นคลิปนะครับการผ่อนการจองนะครับนะก็คือคุณต้องการผ่อนการจองเนี่ยคุณต้องจ่าย100 บาทที่ไม่รวมค่ารหัสนะครับนะส่วนว่ารหัสนั้น500 บาทคุณก็ต้องจ่าย100 บาทรวมกับ500 บาทนะครับจ่าย100 บาทก่อนแล้วค่อยผ่อนอีก500 บาทนะครับหรือว่าจอง100 บาทแล้วก็มีเงิน500 บาทแล้วค่อยมาปิดทีเดียวเลยก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ100 บาทจะไม่รวมกับค่ารหัสเพราะฉะนั้นแล้วก็ไปย้อนดูต้นคลิปดีๆนะครับนะผมอธิบายกฎทุกอย่างไว้เรียบร้อยนะครับกรุณาทำความเข้าใจก่อนที่จะผ่อนจะจองนะครับสำหรับใครซื้อสดก็ซื้อสดโอนปุ๊บนะครับสมัครเมลแค่นี้เลยนะครับทุกคนครับนะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย